進めどうしたって消せない今も止まれない。
ไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับ Yada Game Center บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้อง Yada Game Center นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ID Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลย Yada Game Center นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน แถม Yada Game Center นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนนะทุนจดทะเบียนตอนนี้ 5 ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหเปิดเวลาทำการ 24 ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยแบบใครเติมไม่เป็นหรือใครอยากเติมถูกลงนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ Yada Game Center ครับสวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยครับสำหรับใครที่รู้ตัวเองนะครับว่าชอบเกมมือถือนะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรือว่าตัวอย่างเกมมือถือใหม่นะครับหรือว่าจะเป็น trick ภายในเกมของเกมใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้แล้วนะครับอยู่กันในรายการเกมมือถือน่าเล่นกันอีกเช่นเคยต้องบอกว่าแฟนอนิเมะเรื่องนี้ครับเรียกได้ว่าโด่งดังเหมือนกันครับท่านผู้ชมไม่มีใครไม่รู้จักนะครับหรือว่าถ้าบางคนยังไม่รู้จักนะก็ลองไปตามหาดูได้ครับชื่อเกมนะครับชื่อว่า Fairy Tail The Great Journey ครับทุกคนนี่เลยนะถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นเกม Fairy Tail นี่แหละนะครับเปิด OBT แล้วนะครับท่านผู้ชมบน Store เกาหลีนะก็ยังไม่มีของ ไทยเนาะก็เป็น store เกาหลีก็คือเกาหลีเลยนะครับเปิดเฉพาะเกาหลีนะตอนนี้ได้ข่าวมานะครับ ทั้ง 2 ระบบเลยครับไม่ว่าจะเป็น iOS และ Android ครับมีให้ดาวน์โหลดเหมือนกันหมดเลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับเป็น RPG จัดทีมต่อสู้ครับลิขสิทธิ์แท้นะครับลิขสิทธิ์แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ไม่ชอบเล่นเกมไม่ใช่แบบลิขสิทธิ์แท้เกมนี้บอกเลยตอบโจทย์เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้นะ เป็นเกมแบบปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะแล้วก็จัดทีมกลยุทธ์ในการต่อสู้นะครับเป็น RPG นะครับท้าทายด่านผจญภัยมากมายครับแล้วก็ยังมี challenge นะฮะด่านสำรวจนะครับแล้วก็จะมีภายในเกมเนี่ยจะมีเป็นพวกมินิเกมด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับท่านผู้ชมก็จะมีงานรื่นเริงเข้าร่วมกิลด์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนในการ์ตูนเลยอนิเมะเลยนะครับภารกิจรับค่าหัวอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ ระบบ VIP ก็มีแล้วก็กิจกรรมอีกมากมายภายในตัวเกมนะท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้แล้วก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันสำหรับสายที่ ชอบ Fairy Tail นะครับหรือว่าชอบแนวแบบจัดทีมกลยุทธ์ในการต่อสู้ภาพสวยๆแบบนี้นะแถมยังเป็นลิขสิทธิ์แท้ครับแต่เสียดายเหมือนกันนะตอนนี้ store ไทยยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะเนาะมันเปิดเฉพาะ store เกาหลีนะครับยังไงลองหาทางวิธีศึกษาดูเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้นะครับถ้ายังไงเดี๋ยวกดติดตามไว้ก่อนนะครับถ้าผมหาวิธีได้จะเอามาสอนจะเอามา stream ให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับรายการเกมถือน่าจะจบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องPLUEMSTEAKด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ